สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูยำเพื่อสุขภาพมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูยำผลไม้รวมนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะนำผลไม้ต่างๆนานาชนิดเลย มาทำเป็นยำด้วย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาทำเมนูยำผลไม้รวมกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำตัวน้ำยำก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาว อันนี้รสชาติสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตามชอบเลย น้ำตาลทรายค่ะ กระเทียมสับพริกขี้หนูซอยค่ะ ใส่ให้หมด คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้ตัวน้ำตาลทรายละลายนะคะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเนาะแล้วทีนี้เราก็ใส่พวกผลไม้ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแก้วมังกรนะคะ กีวีค่ะ สำหรับผลไม้หาได้ตามชอบเลยนะคะ แตงโม ชมพู่ค่ะ แอปเปิ้ลเขียว แอปเปิ้ลแดงค่ะ สับปะรด อันนี้น้ำยำดูจะน้อยไปนิดนึง ส้มนะคะ ให้มันแบบมีเปรี้ยวๆหวานๆรวมๆกันนะคะ ทีนี้คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น่าจะได้หมดนะ ขอใส่ให้หมดเลย สำหรับตัวผลไม้นะคะ ก็หั่นให้เป็นเต๋าขนาด พอๆคำ เนี่ยแบบ ไม่ต้องใหญ่มาก แต่ก็ไม่ต้องเล็กมาก เดี๋ยวเวลาทานนี้เรามันจะหาไม่เจอ โอเค ประมาณนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แนนก็เทใส่จานจัดจานเรียบร้อยแล้วนะคะ สีก็จะขึ้นสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็วางตัวใบสะระแหน่ลงไปหน่อยก็ได้ค่ะ หอมๆ นี่เลยหน้าตาก็จะน่าทานแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ที่ food travel dot ที วี นะคะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ